อุ๊ย มาเลย มาเลย กระทืบ กระทืบ กระทืบมัน มาครับ มาฮะ มาสิ มาเลย โหเยอะมาก ต่อยครับ ต่อย นี่ วัยเป้งนักเลงตีกัน โหลโหลโทโรโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel นะครับ และนี่ก็คือเกม จี ที เอ ห้า อุ้ยเกือบชน วันนี้เราก็จะมาเล่นอ่าวัยเป้งนักเลงขาสั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะสแปมบอดี้การ์ดมาหลายๆตัวแล้วก็ attack มาหลายๆตัวนะครับ เอามาดูซิว่ามันจะต่อยกันยังไงนะฮะ แบบไม่ต้องมีอาวุธนะ เอาแบบมือเปล่าๆเลย เดี๋ยวหาพื้นที่ก่อน ตอนนี้ผมยังนึกไม่ออกเลยว่า ยังนึกไม่ออกเลยว่าอุ้ย นึกไม่ออกเลยว่าจะให้มันไปตีกันตรงไหน คิดก่อนคิดก่อน หลุมศพดีไหม หลุมศพถ้าจะเข้าท่านะครับ แต่ผมจำไม่ได้อะว่าหลุมศพอยู่ตรงไหน จำได้แค่ว่าอยู่แถวๆเนี้ยนะฮะ ตรงนี้ป่าวะ ตรงนี้หรือเปล่า ไหนลอง teleport ไปสิจะเอเอาไม่ใช่วันนี้มันบ้านคน นี่มันบ้านคนนี่นะ มันไม่ใช่หลุมศพ อ่า นี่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 ตรงนี้อ่าฮะ ตรงนี้นี่เหมาะมากครับผม เป็นลานกีฬานะครับ ลานกีฬาของมหาลัยหรือเปล่า <laughs> เหมือนจะเป็นมหาลัยนะครับแถวนี้ นี่มีลู่วิ่งด้วยนะครับ เราจะมาวิ่งกันว่าไวขนาดไหน <laughs> โอ้ สุดยอด ไอ้มีวิ่งข้ามรั้วด้วย ฮึบ เออ <laughs> ไอ้ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้โยนตุ้มครับ แล้วก็มีนักกีฬาวอร์มอยู่ด้วย อ่า มีนักกีฬาวอร์มด้วยครับ เดี๋ยวขอบอดี้การ์ดมาหนึ่งตัว เดี๋ยว random มาดีกว่า random มาหนึ่ง โอ้ มันมีอาวุธหรือเปล่าวะ เดี๋ยว โห เป็น shotgun เลยไม่ได้ไม่ได้ ต้องเอาอาวุธออกก่อนครับ เออ ถ้าเกิดเราไปมีเรื่องนี่ก็นะ เรียบร้อยอะ มานี่วิ่งมานี่น้อง พี่จะพาน้อง ไปเที่ยว คือเราจะต้องพาบอดี้การ์ดเราออกไปก่อนนะครับ ใจเย็นใจเย็น เรามาที่นี่ไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ดิ mark ไม่ได้อีก เอางี้ ขึ้นรถกับพี่ไปก่อน มา มาตรงนี้ก่อนเลยครับ อ่ะ ตายไหม ไม่ตายมั้ง เออ โอเคครับ ตาย บอดี้การ์ดเรามีปืนนะ มันจะขี้โกงเกินไปนะฮะ อ่า เอาอาวุธออกก่อน แรนดอมมาเลย บอดี้การ์ด อ่าฮะ หลายๆตัว หลายๆตัว เอ้า ไอ้ ไอ้นั่นวิ่งว่ะ วิ่งหนีเฉยเลย เดี๋ยวเราลองไปมีเรื่องดูก่อนครับ นี่เอาคนนี้แหละ เฮ้ย นี่มันผู้หญิงนี่ว่ะ <laughs> เอาวิ่งเลยครับ เจอเราพวกเยอะกว่าครับ ไวเป้งตั้งเลงขายาว มีแต่คนขายาวๆทั้งนั้นเลย อ่า เตรียมพร้อม พวก เตรียมพร้อมนะพวก พวกเตรียมพร้อมเลย เอ้า เวลาเราวาร์ปมานี่ พวกนี้มาตามครับ งั้นเราไม่วาร์ปแล้ว เราก็เอา Attack มาเลยแล้วกันนะ Attack Random Attack มาเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ตัวมา อ๋อ สิบเจ็ด ตัวตีกันเลยแล้วคราวนี้ เอานะฮะ ไม่รู้ใครเป็นใครแล้วใครฝั่งใคร อุ้ยโดนต่อย มามา ว่าไงแสดง มาเลยฮะ ชึบ หมัด หมัดเคาน์เตอร์ครับ มา มา มารอ เคาน์เตอร์อย่างเดียว นี่ รู้จัก รู้จักไมเคิลน้อยไป โอ้โห โดนต่อย โดนต่อย นี่ ต่อยผู้หญิง อ๋อ โอ้โห มันต่อยแรง ต่อยแรงมาก นี่ เอาดิ นี่ โอ้ กระเด็นเลยทีเดียว นี่ เอา นี่ เอา นี่ เอา อือ ไม่รู้ใครเป็นใครตอนนี้ตีกันมั่ว ใครเป็นใครว่าตีกันมั่วหมดเลยตอนเนี้ย นี่เอา เออ เอา นี่ เอา มา มาเลยครับ มาเลย ไม่รู้ใครเป็นใคร ตอนนี้ตีกันมั่วไปหมด เออ เอา <laughs> ต่อยมั่วหมดแล้วตอนเนี้ย นี่เอา ต่อยกันมั่วจริงเอานี่ต่อย <laughs> ว่าไงบาทหลวง <laughs> บาทหลวงก็เอากับเขาด้วย เออเอา นี่ อืม มา เออเอา ไม่รู้ใครเป็นใครตอนเนี้ย นี่เอา โอ้ ต่อยกันระเนระนาดหมดนะครับ นี่เอาดิมา มาเลยนี่รู้จักไหมโอ้โหเดี๋ยวใจเย็นหลวงพ่อ อ๋อแสดงว่าสี่คนนี้ฝั่งเราครับ อือหือหลวงพ่อโหดมาก <laughs> อันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตัวมา หลวงพ่อช่วยผมหน่อย หลวงพ่อเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว ตีกันเองนะครับตีกันเอง นี่เอาดินี่ นี่เอา นี่ ต่อยหมัดขวาอย่างเดียวอุ๊ย นี่หลบหลบได้หลบได้ มาสิมา มาเข้ามา เข้ามาเข้ามาเลยนี่ศอกให้ผลักแล้วก็ โอ้ยโอ้ยโดนโดนนี่เอา <laughs> หลวงพ่อช่วยผมหน่อยครับหลวงพ่อช่วยผมหน่อย เออนะช่วยหน่อย เฮ้ยช่วยหน่อยมันโอ้โหมัน มันวิ่งไล่แล้วเนี่ย นี่ <laughs> เออ ไอตัวนี่เอานี่ นี่ล่วงล่วง ล่วง ยังยังอีกยังไม่ล่วงอีก นี่ง้างหมัดนี่เอา นี่ ครบยังครบยัง ไอ้ยะ ทีมเรายังถึกอยู่ครับอ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยมันเออนั่นแหละ <laughs> เออ เออ หลวงพ่อยังอยู่นะครับ แน่นอนจริงๆอ่า Attack Pad เดี๋ยวเรา select เลยดีกว่าจะได้รู้ว่าใครฝั่งใครนะ select model นะครับ ก็เอาเป็นว่า หมูป่าแล้วกัน <laughs> หนึ่งสองสาม เอ้าไปไหนหมดเอ้า วิ่งโอ้โหหมูป่าวิ่งหนีหมดเลย ให้ตายเถอะ เออเป็นหมูป่าไม่ดีครับหมูป่าวิ่งเนี่ย ถ้าเป็นพวกเสืออะไรเงี้ยโอ้เราก็ไม่ไหวอีกนะ เดี๋ยวเราลอง search ดูก่อน Trevor Franklin นะ เอ ซี Diver ไม่เอาไม่เอา เอา top rate ไหมไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปโดนแบน <laughs> คลิปโดนแบนแน่ๆ เอาเป็นตระกูล ซี เอส ก็ได้นะครับเอาเป็น ใครดีใครดี ไม่เอาดีกว่า เน้นเป็นผู้ชายล่ำๆครับ ฮิปสเตอร์แล้วกันมาไม่ค่อยล่ำเท่าไหร่แต่ก็ โอเคอยู่นะครับ Attack Pad มาเลย มาไอ้พวกฮิปสเตอร์ทั้งหลายมาเลย มา มาใครอยากขึ้นเวทีกับพี่ไอ้น้อง เรียงกันมาเลย มาเลยครับ โอ้โห งานนี้มีมันงานนี้มีมันนี่ นี่เอาสิไวเป้งนักเลงขาสั้นนี่ล่วงเวทีไปเลยนะอุ๊ยโดนต่อย <laughs> นี่ เอาสิ มามารู้จักไมเคิลน้อยไปอุ๊ย อีกทีโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปให้เพื่อนช่วยก่อนนะโอ้โหหลวงพ่อเราก็โหดมาก บาทหลวงบาทหลวงโหดโหดมากเลย อะไรมึงเนี่ยเอออะไรอะไรครับพี่น้อง อะไร อืมอืมอีกทีหนึ่ง ตีกันมั่วหมดโอ้โหเดี๋ยวต้องหาคนมาช่วยแล้วล่ะ ต้องหาคนมาช่วยแล้ว ช่วยหน่อยป้า มาดิ เออ หยิบปืนหน่อยเดียววิ่งหนีกันกระจายเลยครับ ยิงเลย นี่ หยิบปืนทีนึงวิ่งกันกระจาย เรามาพร้อมกับ บอดี้การ์ด นะฮะเพียบเลย นี่มาอีกเพียบ พร้อมที่จะลุยเรามานานแล้ว ไหน ไวเป้งมันต้องเจอกับ <laughs> ไวเป้งมันต้องเจอกับอันนี้ครับ เฮ้ยมึงฟังเสียงดิ พร้อมกันไหมวะเพื่อน พวกเราพร้อมกันไหม มันกำลังจะมาที่นี่แล้ว พวกเราไปทำให้มันโกรธ มันกำลังจะกลายร่างเป็นยักษ์เขียว แล้วมันก็จะมาถล่มเราในวันนี้ ขอให้ทุกคนโชคดี ก็ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้ร่วมรบกับพวกท่าน ไอ้นั่นไม่มาวะ ทำไมไม่มาล่ะพี่ ทำไมไม่มากันรอพ่อตัดริบอุ๊ยโอ้โห รอพ่อตัดริบบิ้นกันเหรอนี่ตีกันเองเลยครับ เออ เออ มาวิ่งตามมาลูกน้อง วิ่งตามมาเร็วเร็ว เร็วเข้าเร็วเข้าเรามีเรื่องแล้ว เรามีเรื่องแล้วพี่น้องเร็วเข้า เออมาวิ่งมาเร็ว อุ้ย โอ้โห โอ้โหชิบหายแล้วเดี๋ยว อุ้ยอุ้ยมันวิ่งมาแล้วหลบก่อน อุ้ย ลาก่อนพี่น้อง <laughs> ชิบหายแล้วไงโอ้โห มันวิ่งมาแล้วฮะ มันวิ่งมาแล้ว มันวิ่งมาแล้วโอ้ หนีหนี โอ้ ไม่มีอาวุธสู้กับมันเลยอะ นี่เอาโอ้โห นี่มันต้องวิ่งมาแน่นอน อุ๊ย โอ้โห อือหือกระโดดมาแล้วครับ อือหือ หนีมาทางนี้ หนีมาทางนี้ ล่อ ล่อ ล่อมันมา มันกระโดดว่ะ ระเบิดเลยดีไหม มันจะไม่ถึงไง ปัง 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 ฮึบ นี่ ลอยละลิวล่องลอย เอานี่ไปกินไอ้น้อง ตูม โอ้ย โอ้ย ปืนร่วงเลย อือหือ โหโดน โดนกระทืบว่ะ หลบก่อน หลบก่อน อะไรแล้วครับ อือหือ ไอ้เครื่องบินมาจากไหนวะ เครื่องบินมาจากไหนฟ้า โอ้ย โดน <laughs> เละ เละเป็นโจ๊ก รีบลุกสิไม่ อื้อหือนะ มันมาอีกแล้ว โอ้โห อะไรเจ้าจะโหดขนาดนั้น อือหือ มาให้กูขยับเลย มาให้กูขยับเลยนะ อุ๊ย แอก ตาย เออ เดอะฮัก เอานี่ไปกินหน่อย เอ้า ทะลุ อือหือ มันจะเก่งเกินไปแล้ว เอือ อือหือ อย่าบอกว่าโดน โอ้โห กระจุยกระจาย ลูกน้องเราทำอะไรไม่ได้เลยเหรอเนี่ย อืม เอาไงดี เครื่องบิน จะโดนไหมเนี่ย โดนหรือเปล่า ไม่โดนครับ แต่เดอะฮักมันมาแล้ว อืม ไปแล้วครับ จังหวะนี้ไปแล้วฮะ โอ้ยเฉียวไปนิดเดียว รู้สึกจะสู้มันไม่ไหววะ ยิงมัน เอ้า เฮ้ย เดอะฮักโดนยิงตายครับ เอาเป็นว่าเราก็ยังสู้เดอะฮักไหวอยู่นะครับ เพราะว่าเราเป็นอมตะ แต่ไว้เป้งเราดิ หายหมดเลย Random Attack มาก่อนนะครับ มาเลยครับฮิปสเตอร์ สงครามปะทะฮิปสเตอร์ครับ มาเลย มาเลยไอ้น้อง เอ้ยเอา มาดิ มามาเลย มามา มาสิ มาใครจะเข้ามา ยังไม่เข้ามาอีกนี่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 มา เดี๋ยว เราต้องเลือก เลือกใครดีครับเป็น เอาเป็นผู้ชายนะฮะ แล้วก็เลือกเป็น เป็นบีชแล้วกันนะครับ มาบอดี้การ์ด มา เจอบอดี้การ์ดพี่หน่อยน้อง อุ๊ยมาเลยมาเลย กระทืบกระทืบกระทืบมัน มาครับมาฮะ มาสิมาเลย เยอะมาก ต่อยครับต่อยนี่ ไวเป้งนักเลงตีกัน อือ นี่เอา มาโอ้โหมาเพียบเลยครับ มาเพียบเลยฮะมาเพียบเลย คลิปนี้ไม่ต้องทำอะไรครับต่อยกันอย่างเดียวฮะ อืมอือหือ มาเลยครับฮิปสเตอร์ปะทะ ปะทะที่อะไรไม่รู้ มา มาเลย นี่เอา ไม่รู้ใครเป็นใครแล้วเนี่ย ไม่รู้ใครเป็นใครแล้วเนี่ยเออ ไม่รู้ใครเป็นใครต่อยกันมั่วหมดตอนนี้ เอาไอ้ตัวนู้นบางนี้มันยืนดูกันทำไมเนี่ยฮะทำไมไม่ช่วยกันเออ ยืนดูทำไมช่วยกันหน่อย ช่วยกันหน่อยสิทุกคน นี่เราเป็นคนไทยหรือเปล่าเนี่ย ช่วยกันสิ จะมายืนดูทำไม เอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเร็วๆเราจะได้ไปอัพ YouTube นะ หรือไม่ก็ไปอัพในยี่ยูไลท์ เอา ใครยิงกันวะ ไอ้นี่มายังไงเนี่ย มึงมายังไง เออนั่นแหละเพื่อนดีมาก โอ๊ยหือ บังอาจมาก ยิงตูดแตกเลย โอ้โหตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ต้องเก็บไอ้นี่ก่อนวะรำคาญ โป้งเอ้า ไม่เป็นอะไรเพราะว่ายิงไม่โดน เอานี้เลยดีกว่า กู อะไรมึง อะไรมึง เออ ต้องให้ถือปืนนะ อะไรมึงฮะ วิ่งมาทำไม วิ่งมาทำไมครับ ไม่เข้าใจ เอาละ ต่อไปเราจะเซตเป็นบอดี้การ์ด มีอาวุธบ้างแล้วนะครับ มีดอะ Nice Hammer เบสบอลแล้วกันมา Attack มีเบสบอลมา โอ้โห นี่มันดาบเคโทสนี่หว่า ยังไม่ได้ออก โอ้โห มันละทีนี้ สู้มัน สู้มันเร็ว สู้มันเร็วเร็วเร็ว กูก็มีเว้ยดาบเคโทส แต่หาไม่เจอว่ะ เอาอาวุธมา อาวุธ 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 เร็ว ขออาวุธหน่อย มาเลย เออ มา มาสิ มา เฮ้ย ทุบ ทุบกันนัวแล้วทีนี้ไม่รู้ใครเป็นใครแล้วตอนนี้ทุบกันอย่างเดียวครับ ทุบ ทุบมัน <laughs> ทุบมันละ นี่ นี่ อุ้ย โดนแล้ว โดนแล้ว มา ติดบั๊ก ติดบั๊ก มีบั๊กด้วย ทุบทีสองตัวเลย นี่ง้าง ง้างอีกทีหนึ่งครับ ง้างกันเลยนี่ตอนนี้ทุบ ทุบอย่างที่ <laughs> ทุบทีสองตัว มา ทุบไม่ได้ก็เตะ อุ้ย นี่ เอา นี่ทุบทีสองตัว นี่ ทุบครับ ง้าง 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 นี่ ทุบซ้ำ ง้างอีกทีหนึ่ง ทุบหัวแตก หัวแตก ง้าง ง้าง ทุบสองตัวไม่ได้อีก นี่ มา นี่ ทุบหัวแตก <laughs> ง้างอีกทีครับ ง้างอีกทีครับ อืม ง้าง ถีบเลย เอา เอาสิ เอาสิ เอาไอ้นี้ เอาไอ้นี่ก่อน อือ เออ สุดยอด แล้วตัวไหนเป็นบอดี้การ์ดกูยังไม่รู้ <laughs> หาไม่เจอ Random Attack มาดีกว่า โอ้โห Random มานี่แบบมีแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้ครับ เพียบเลยว่ะ Random บอดี้การ์ดมาด้วยอ่ะ ช่วยด้วยเพื่อน จัดการมันเร็ว นี่ โอ้โห ทุบทีเดียวสองตัว โอ้โห อะไร มนุษย์ป้า มนุษย์ป้า นี่ อะไร ทุบซ้ำ ทุบ โอ้ยไม่ได้ นี่ มา มาเด้ มาสิครับ นี่ ทุบ นี่ ทุบ นี่ ทุบกันมั่วหมดแล้วครับไม่รู้ใครเป็นใครเลยเนี่ย ไม่รู้ว่าใครเป็นใครโอ้โหเจที่ทุบหัวแตก <laughs> นี่ทีเดียวสองตัว ล่วงเอายังยัง ฮึบหลบนี่มีหลบด้วยเฟ้ย โอ้สุดยอด ถือ ถือดาบโคตรแบบว่านี้เลยอะ ต่อไปเปลี่ยนอาวุธบ้างมา เอาเป็น เอาเป็นอะไรดีอะ ปืนก็แรงไปครับ เอาค้อนดีกว่ามา เออ ถือค้อนเลย อุ้ย อุ้ยโหดเกิน โหดอื้อหือโหดมาก อะไรจะโหดเกินแล้วโหดแล้วโหดเกินไปแล้วฮะ แล้วก็เอา บริการมาเร็ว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  นี่ช่วยด้วยเร็วเพื่อน ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็ว เร็วเข้าช่วยกัน ศึกครั้งนี้เราจะชนะได้เราต้องสามัคคีกัน ช่วยกันเพื่อน นี่ทุบหัวแตกนี่อุ๊ย อะไร อะไรละเจ๊ เออ เออ เกี่ยวอะไรด้วยครับไปทำ เค เอฟ ซี ไปมายุ่งอะไรกับวัยรุ่นเนี่ย ทุบเลยฮะ นี่ทุบซ้ำ โอ้โหอย่าเจนี่โหด อย่าเจนี่โหด <laughs> เดี๋ยวเอาไอ้นี่ก่อน นี่ทุบกระจาย เอ้า ไอ้ไอ้นี่นักบวชหรือเปล่าเขาเรียกอะไรอะคล้ายๆพระเยซู คนที่ชอบคอยอยู่ตรงริมชายหาดนะครับแล้วก็บอกเล่าเกี่ยวกับเรื่องพระเจ้าฮะ มากับเขาด้วยครับ อันนี้ไอ้อันนี้เพื่อนเราอันนี้เพื่อนเรา โอ้โหสุดยอด นี่แหละฮะท่านผู้ชม โอ้โหแน่นอนเดี๋ยวเปลี่ยนอาวุธเปลี่ยนอาวุธ คราวนี้เล่นของหนักๆสักหน่อยครับ อาวุธเคโทสเลยมา แรนดอมมา นี่มีมีดเคโทสกันทั้งทุกคน <laughs> เออมา อุ๊ย <coughs> แทงกูใหญ่เลย แทงแทงใหญ่เลยนะแทงอุ๊ย ถีบก่อนถีบอีกทีนึงแล้วก็ง้าง นี่หลบเว้ยหลบเว้ย โอ้โหแทงแทงใหญ่เลย แทงใหญ่เลย อุ๊ยอุ๊ย หลบทุบหืม หลบ โอ้ยเคาน์เตอร์ไม่ได้เลยมันแทงถี่มากเลยแทงถี่มากเลย แทงถี่มากเลยโอ้โหชึบนี่ ต้องเปลี่ยนอาวุธละเปลี่ยนอาวุธเปลี่ยนอาวุธ อุ้ยอืม มามาเฮ้ยเชือก เชือก มาดิเอาหนีไปไหน จะหนีไปไหนมานี่ด่วนเลย หนีไปไหนฮะ วิ่งวิ่งตามไม่ทันมันวิ่งเร็วเกิน นี่มา เฮ้ยชุบ เฮ้ยชุบ เอาแทงแล้วหนี แทงแล้วหนีงั้นเอาปืนไปเลย แทงแล้วหนีเหรอ ไอ้พวกนี้ชอบได้แล้วหนีนี่ยิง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  อืม ยิงให้หมดครับ เออไอ้พวกนี้ไม่ค่อยมีสปิริตเท่าไหร่เลยนะฮะ อ่าไม่ตัวไม่ตาต่อตาฟันต่อฟันกันเลยนะครับ แทงแล้วหนีนะฮะ โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะ และที่สำคัญอย่าลืมกดใจให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ โอเคครับแล้วเจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม ลากันด้วยภาพกีฬามันๆ วัดที่กันโตรขับเตรปรับตุกันโป๊ะเข้าให้ไปในนั้นโอ้ไปเลยครับ ไปแล้วครับอือหือ มันไปไหนไม่รู้ครับตรงนี้ ระเบิด ระเบิดนะฮะ ลงตรงนี้หรือเปล่า อ้าว <laughs> หายไปไหน เออ ดูไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่เอาตรงนี้ตรงนี้ ปุ๊ เออจังหวะนี้ ลูกระเบิดจะไปอยู่ที่ไหนนะครับ เราก็เลยต้องตามไปดูนะฮะ ล่วงพื้นระเบิดไหม อ้าว โอ้นึกว่าระเบิดด้าน <laughs> โอ้สุดยอด โอเคครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย
สวัสดีครับ ผมอั๋นนะฮะ ถ้าคุณชื่นชอบผลงานที่ผมทำนะครับ สามารถกดติดตามได้ที่นี่เลยนะครับ หรือใครดูในคอม กดตรงนี้ได้เลย